ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะหาง่ายครับอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็วันนี้วันที่เราพบกันนะครับก็จะเป็นช่วงปลายของสัปดาห์แล้วจะตรงกับวันศุกร์ที่3กรกฎาคมพ.ศ. 2563 นั่นเอง ก็วันนี้นะครับพี่ต่ายจะมีปล่อยอยู่1คันก็คือจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นั่นเองคันนี้ที่จะปล่อยนะครับจะเป็นสีขาวมุกราคาเงินสดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 889,000 บาท ตอนแรกพี่ต่ายว่าจะไม่ถ่ายลงเพราะว่ารุ่นนี้บ่อยบ่อยแล้วบ่อยมากๆแต่อันนี้ก็คือพอดีจะมีอีกคันหนึ่งนะครับที่เขาออกไม่ใช่รถของลูกค้าพี่ต่ายนะก็เขาเปลี่ยนแม็กมาก็เลยจะถ่ายเทียบให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันว่าสำหรับใครที่อยากใส่แม็ก18เดิมๆจากโรงงานกับ18 แม็กซิ่งอะไรอย่างเงี้ยควรจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเรามาดูกัน ก็คันนี้นะครับนี่คันนี้เป็นของพี่ต่ายจะให้ดู คันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็พวก ฟิล์มกันสาดกระบะ liner จานรองมือเปิดนะครับมีติดตั้งให้เรียบร้อยคันนี้ลูกค้า มีติดตั้งตัวครอบไฟตัดหมอกไปด้วย ตัวแม็กที่พี่ต่ายจะให้ดูคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแม็กเดิมของเขาเลยโดยเกรด Z นะครับแม็กที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็น เจ้าแม็ก18 นิ้วสีเทานั่นเองโดยยางที่ใช้นะครับก็จะเป็นยางบริสโตนเบอร์ยางจะเป็น265 60 18 นั่นเองนะครับ นี่คันนี้จะเป็นงานของลูกค้าพี่ต่าย อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูแวบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะรีบเช็ดรถทำความสะอาดคันนี้พี่ต่ายจะนัดลูกค้าอยู่8 โมงนะครับ นี่ ถ้าติดตั้งครอบไฟท้ายเข้าไปนะครับก็จะทำให้รถดูสวยไปอีกแบบบางคนก็ไม่ชอบนะบางคนบอกว่าอยากได้โล่งๆนะครับ อันนี้ก็ที่เห็นคันนู้นนะครับที่มาก็จะเป็นเจ้าตัว ZP สีบอลเดี๋ยวถ้า วันนี้พี่ต่ายไม่ติดอะไรก็จะรีบถ่ายให้นะครับอันนี้รถเพิ่งมาส่งปกติที่มาส่งนะครับก็จะสามารถขึ้นมาได้แต่วันนี้พี่ต่ายไม่ได้มาดูว่าติดหรือไม่ติดนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเดินสายไฟใหม่ด้วยที่อยู่ข้างบนพี่ๆที่มาส่งรถก็เลยไม่กล้าเอาขึ้นมาแต่ว่าถ้าช่วงเวลาทำการเนี่ยพี่ต่ายก็จะปีนเนี่ย ไม่ใช่ปีนขึ้นไปดูข้างบนนะครับแล้วก็วิทยุแจ้งรปภ.ว่าติดหรือไม่ติดแค่นั้นเอง อันนี้ก็เอาจอดถนนใหญ่แล้วก็ขับมาก่อนนอกเรื่องนิดนึงครับก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวเกรด Z เนี่ยดาวไม่เยอะนะครับก็ดาวอยู่เริ่มต้นก็ 45,000 บาทอาชีพที่ออกได้เนี่ยเอาจริงๆนะก็คือส่วนมากจะถามดาวน้อยต้องใช้คนค้ำไหมหลักๆเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ซื้อเป็นหลักเลยนะครับเอกสารรายได้ชัดเจนอย่างเงี้ยไม่มีการติดเครดิตคนเดียวเนี่ยออกได้นะครับเพราะฉะนั้นคนค้ำเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมาส่วนมากเนี่ยจะไม่ใช่ค้ำหรอกเอารายได้มารวมกันเฉยๆอย่างเช่นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าสมมติว่าพี่ต่ายออกรถเงินเดือนคนเดียว 30,000 อ่ะก็ออกได้เลยครับค่างวด 13,000 อะไรอย่างเงี้ย ครับคันนี้ก็ดาวเริ่มต้น 45,000 บาทมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> พอมีหลายรุ่นแล้วก็ผ่อนค่างวดน่าจะอยู่ประมาณสัก 13,000 นิดๆนะครับคันนี้ แต่คันนี้ลูกค้าไม่ได้ดาวเท่านั้นนะดาวเยอะกว่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งคันหนึ่งก็จะเป็นรถรุ่นเดียวกันเลยคือเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด Z นะครับ Highlander นะครับ Highlander 1.9 เกรด Z นั่นเองราคาเงินสดเท่ากันก็คือจะอยู่ที่ 889,000 บาทนั่นเองครับ เขาไปทำอะไรมาทุกอย่างเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้เขาจะ ไปเปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งมานะครับแม็กตัวนี้เขาเรียกว่าไงเป็นลายใบพัดไหม เห็นร้านเขาบอกนะก็จะเป็นแม็กขนาด18นิ้ว6ก้านนะครับ6ก้านหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ต่ายนับกันนะ <laughs> เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7ก้านครับครับก็ใส่แม็กใบพัด7ก้านนั่นเองนะครับโดย ครอบดุมล้อนะครับก็สีดำน็อตล้อสีแดงครอบคาลิปเปอร์สีแดงจุกสีแดงนะครับตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยตั้งศูนย์ถ่วงล้อปลอกกันสั่นครบนะครับตัวนี้ ยางนะครับยังเป็นสเปคเดิมก็คือ265 60 18นั่นเอง ฟิล์มนะครับตัวนี้ก็จะติดด้านหน้า60ข้าง80นะครับ นี่พี่ต่ายให้ดู วันนี้สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะมีปล่อยทั้งหมดอยู่ทั้งหมด3คันนะครับรวมของพี่ต่ายด้วย1คัน ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ น้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายหรือว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่น ที่เป็นอายุมากกว่าก็ดีขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์มาติดตามสำหรับใครที่จะสอบถามเรื่องราคารถกับพี่ต่ายก็สอบถามมาได้เลยเดี๋ยวพี่ต่ายจะเข้าไปตอบ รถคันนี้นะครับเป็นของพี่ต่ายก็จะมีสติกเกอร์จะย้ายฝั่งติดนะครับวันนี้ขอติดเป็นฝั่งซ้ายบ้างเอาฤกษ์เอาชัยคันนี้ปล่อยเป็นเดือนแรก คันแรกของเดือน ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะทำความสะอาดรถให้ลูกค้าแล้วนะครับขออนุญาตฝากเพจเลยแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้รถอีซูซุนะครับก็สามารถติดตามพี่ต่ายได้ทางเพจ ต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองและก็สำหรับใครที่อยาก ดูรถอีซูซุนะครับรุ่นใหม่ๆขายเกือบทุกวันนะครับก็ติดตามพี่ต่ายได้ทางช่องอีซูซุบายต่ายนั่นเองโดยลูกค้า คันที่เห็นนะครับคันของพี่ต่ายคันแรกเนี่ย คันนี้เป็นลูกค้าที่ติดตามพี่ต่ายจากทางเพจนะครับซึ่งพี่ต่ายไม่ได้ถามว่า เจอช่องกับเจอเพจเจอไหนก่อนแต่เมื่อวานรับจอง2คันนะครับก็ลูกค้าติดตามทางช่องทั้งคู่เลยแล้วค่อยตามไปทางเพจนั่นเอง อ่ะขอ ทำความสะอาดรถก่อนละกันนะครับก็ จะไปทำความสะอาดรถก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ